สวัสดีค่ะ วันนี้พี่อุ้มมาแนะนำผลิตภัณฑ์สินค้าของ Thai Garden Store อีกแล้วนะคะ <laughs> พี่จะมาชวนซื้ออะไร นี่ค่ะ ตัวนี้เป็นมาตาบินะคะ มาตาบิตัวนี้นะคะ เป็นสินค้านำเข้าจากประเทศสเปนนะคะ มันจะเป็นตัวสเปรย์ที่สามารถใช้ฉีดได้เลย โดยที่ไม่ต้องปั๊ม ไม่ต้องกดให้เมื่อยนะคะ เพราะว่ามันใส่ถ่านค่ะ เดี๋ยวพี่อุ้ยจะแกะช่องใส่ถ่านให้ดูนะคะ นี่ใส่ถ่านขนาด สอง เอ สองก้อนแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ใช้งานเนี้ย ตัวนี้พี่อูใช้งานมาได้สักพักหนึ่งละ ทดลองมาได้สักพักหนึ่ง แล้วมันก็จะมีปุ่มสวิตช์ปิดเปิดอยู่ตรงนี้ ปิดเปิดอยู่ตรงนี้นะคะ อันนี้คือล็อก อันนี้คือเปิดนะคะ เนี่ยค่ะ และอันนี้ก็คือปุ่มกดบีบนะคะ เนี่ยค่ะ ทีนี้ว่าเวลาเราใช้งานไปได้สักพักหนึ่ง อันนี้เป็นขวดของมันนะคะ ตัวนี้ดีตรงนี้ค่ะ นี่ มันจะมีตัว ตัว ตัวภาษา ภาษาชาวบ้านเรียกตัว ตัวกรอง พี่อูเรียกหัวกะโหลก <laughs> หัวกะโหลกเวลาเราดูดน้ำนะคะ เนี่ยค่ะ ตรงเนี้ยมันสามารถที่จะกันเศษผงเศษอะไรนะคะ ไม่ให้ไปติดตันข้างในได้นะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ย ตรงเนี้ยเขาออกแบบมาเขาใส่ใจตรงนี้ด้วยนะคะ ตรงนี้จะเป็นสายอ่อนนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วตรงเนี้ยพี่อูใช้งานมาได้สักพักหนึ่งมันตัน เนี่ยค่ะ มันตัน มีฝุ่น พี่อูก็เลย นี่เดี๋ยวเอาทำการล้างให้ดูเลย นี่นะคะ นี่ เราก็ล้างด้วย นี่แหละค่ะ ง่ายๆ แปรงสีฟัน เนี่ยนะคะ เห็นไหมเอ่ย เนี่ยค่ะ มันก็จะมี คือมันจะมีคราบสกปรก คราบอะไรของตะกอน เนี่ยค่ะ ก็ทำการล้างตรงนี้ เพราะฉะนั้นปัญหาการอุดตันหัวกะโหลก หรือไอ้ตัวกรองตรงนี้นะคะ ก็จะหมดไป เห็นไหมคะ เขาใส่ใจในจุดนี้ด้วยนะคะ เพราะบางคนบอกว่ามีหลายครั้งเลยที่แบบว่าโอ้ยซื้อมา เดี๋ยวนะคะ ซื้อมาทิ้งที่บ้าน ทิ้งที่บ้านหลายตัวแล้ว ไอ้ตัว ตัวแบบเนี้ยนะคะ แต่ตัวนี้รับรองว่าไม่อุดตันนะคะ เมื่อกี้พี่อูล้างออกไปแล้ว ก็จะสะอาดใสแล้วอย่างนี้นะคะ แล้วเวลาใช้งาน มันฉีดสนุกมากตัวเนี้ยนะคะ อันนี้คือเป็น เป็น เป็นอะไรที่พี่อูผสมไว้แล้วนะคะ ผสมปุ๋ยผสมอาหารเสริมของพี่อูไว้แล้ว พี่อูก็ใส่ลงไป คือเวลาเราทำงาน เวลาไปปลูกต้นไม้หรือเดินไปในสวนอะไรเงี้ย เราก็ถือไปด้วยนะคะ ไปเจอต้นไหนแบบ อย่างอันนี้พี่อูใส่นี่เลย Super Thrive เอช บี หนึ่งศูนย์หนึ่ง รักต้นไหนผ่านต้นไหนเห็นรากโผล่ๆฉีดไปฟืดๆ แล้วมาดูอีกทีนะคะ รากแตก ก็คือถือติดตัวเวลาเดินไปในสวนด้วยเลย เนี่ยค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ ใส่ลงไปเนี่ย แล้วก็ เห็นนะคะ ไม่ถนัด แล้วก็หมุนธรรมดา ให้แน่น แค่นี้เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวพี่อุ้ยจะฉีดให้ดูนะคะ <laughs> นี่ อืม เห็นไหมคะ ฉีดง่ายมาก หัวละหัวก็ปรับได้เลยค่ะ ปรับปานปรับแหลมตรงนี้นะคะ นี่ พ่นได้ไกลพอสมควร เนี่ยค่ะ ฉีดง่ายมาก เนี่ยค่ะ สบายแบบไม่ต้อง ไม่ต้องมานั่ง ไม่ต้องมานั่งบีบจึ๊กจึ๊กจึ๊กหรือว่าปั๊มลมเลยนะคะ ทำให้เราดูแลต้นไม้ได้อย่างง่ายและมีความสุขค่ะ เพราะว่าฉีดสนุกมาก ลากันไปก่อนนะคะอ้าวสนใจก็ไปดูที่ Thai Garden Store ได้เลยนะคะ หรือใน Shopee พี่อูก็เอาลงไว้ด้วยนะคะ วันนี้ลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ